ตามไม่ต้องมองเอ้ยไม่ต้องมองไปข้างหลัง มองข้างหน้าอย่างเดียวเร็ว เร็ว เออ มองบอล เย่เออไปบอลเลยเอ๊บลุก โอเค ดีลุก ดี เร็วนับ3แล้วไอ้ดำ มองเส้นมองหาเส้นเส้นอยู่นั่นแหละเขียวเออ หายใจลึกๆ